โลกนี้ช่างกว้างเหลือเกิน ไหนลองพลังหน่อยสิ ยา อึจือ อึจือ ยา อื้อหือ ปลิวไปตามสายลมยานี่แน่ ฉันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองไปสำรวจรถไฟกัน ยา ว้าวรถไฟแล่นด้วยความเร็วสูงเฮ้ยไหนลองไปดูคนขับดูสิ เฮ้ย
ครับเฮ้ยนี่มัน
สวัสดี
เสือก
อ้าวเฮ้ยนี่นะโอ้ยแกเสือก
เองอะเสือก
นี่นะ อีกมา
เฮ้ยหลบ เสือกนักตายซะหนีเตะแม่ตายมวยปั้มย่า
เฮ้ยหลบทันแกไม่โดนฉันนี่นะ
อ้วเอาของฉันไปกินเหมือนกัน
มาเอาจริงนี่นะ
อ้วนี่หลบได้เอาไปกินย่าย่า
ฮะปุ่มเร่งรถไฟงั้นเหรออ๋อรู้แล้วเร่งเร่งเร่งเร็วเยอะโอ้
อ้าว แกคิดจะทำอะไรของแกน่ะเฮ้ย
หนีปีหนีปล่อยให้รถไฟชนปีนปีนเอาปีนหนีโอ้ตกตกจะได้แล้วโอ้
เฮ้ยนี่นะ
มา
เฮ้ยลงจากรถไฟ ศพหายไปไหนแล้วอ้าวอยู่นี่นี่เอง ฮ่าฮ่านี่นะฉันเทพฉันเทพฉันเทพโย่โย่โย่